โอเค สวัสดีครับน้องๆ วันนี้ก็พบกับพี่นันนะครับ กับคลิปนี้ก็คือน้องๆ หลายคนกำลังรอคอยใช่ไหมโอเค ก็คือโครงการติวฟรีของพี่นันนะครับ ก็คือคอร์สติวฟรีของพี่นัททั้งหมดมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาคุยตรงนี้นะ ซึ่งแน่นอนว่าของพี่ปกติจะเปิดโครงการที่น้องเคยเรียนมาเนี่ย จะเป็นโครงการปั้นน้องเป็นหมอเภสัชนะครับ ซึ่งก็ได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะนะ ประมาณนั้น โอเค ซึ่งรายละเอียดยังไงเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังแล้วกันนะ ประมาณนี้ โอเค เรามาเริ่มเนื้อหาหลักๆในคลิปนี้กันดีกว่านะครับโอเค อ่ะ หน้าปกเนี่ย เดี๋ยวขออธิบายนิดนึง หน้าปกเนี่ยมันก็จะเป็นลายแบบ น้องมินเนี่ยนใช่ไหมแต่ว่าจริงๆตัวโครงการหน้าปกจะเป็นอย่างนี้น้องๆ ก็คือเหมือนไง เข้าปั้นนั่นเองนะครับ ก็คือกว่าจะปั้นน้องได้แต่ละคนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ โอเคนะ ก่อนอื่นเนี่ย การที่เราจะเข้าหมอเภสัชได้น้องๆรู้ไหมว่ามันจะมีสิ่งที่เป็นอุปสรรคท้าทายสำหรับน้องๆทุกคนคืออะไรครับ แน่นอนครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ปัญหาที่น้องๆจะต้องเจอแน่นอน พี่ขอเริ่มเปิดประเด็นนี้เลยนะ ปัญหาที่เราต้องเจอแน่นอนสำหรับการเตรียมตัวเตรียมตัวสอบหมอเภสัชนะครับ อย่างแรกเลยก็คือตึ้นๆไม่รู้ว่าจะอ่านตรงไหนดีครับจำอะไรอ่ะ เราต้องจำตรงไหน เราต้องอ่านอะไร เราไม่รู้ใช่ป่ะ เออ ประมาณนั้น ส่วนใหญ่ก็คือที่เรียนกันน้องๆก็คืออ่าก็อ่านตามเนื้อหาที่เรียนที่โรงเรียน ถูกไหมครับ หรือว่าอาจจะตามที่เรียนพิเศษ แล้วก็อ่าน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 แล้วก็ทำโจทย์ทำโจทย์โจทย์แล้วก็ค่อยไปสอบใช่ไหมครับ แต่ว่าจริงๆอ่ะถ้าเราอยากจะเน้นให้มันแบบโอกาสเพิ่มโอกาสในการสอบได้นะครับ น้องๆควรจะ อ่านให้ตรงจุดไปเลย อ่า อย่างเช่น รู้เลยว่าตรงไหนเน้นตรงไหนไม่เน้นใช่ไหมเพราะว่าปกติเนื้อหาส่วนใหญ่อะครับเขาก็จะให้มาทั้งบทอย่างเงี้ยแล้วน้องๆก็จะรู้สึกไงก็ต้องให้ความสำคัญทุกส่วนของในแต่ละบทนั้นใช่ไหมครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าตรงนี้ออกน้อยตรงนั้นออกมากนะครับ โอเคนะ ซึ่งแน่นอนว่าตรงนี้เนี่ย น้องๆที่ทำโจทย์มาก่อนก็จะรู้ว่าตรงไหนมันออกเยอะตรงไหนมันออกน้อยส่วนสำหรับน้องๆที่ยังไม่ได้เริ่มทำโจทย์เนี่ยซึ่งส่วนใหญ่น้องๆยังไม่ได้ทำโจทย์หรอกนะครับ ก็พี่ก็จะมาเน้นให้เราดูนะว่าเออตรงไหนมันออกเยอะแล้วต้องจำอะไรอ่ะประมาณนี้ ปัญหาแรกก็คือเราไม่รู้ใช่ป่ะเออเพราะนั้นก็คือเนี่ยแหละถ้าน้องได้ลงคอร์สฟรีนะก็ก็จะรู้ตรงนี้แหละครับ อันที่สองครับปัญหาที่น้องๆเจอเยอะนั่นก็คือ เป็นไหมครับ อ่านแล้วจำไม่ได้ หรือว่าได้หน้าลืมหลังเป็นป่ะ เป็นแน่นอนถูกไหมส่วนใหญ่ก็คือปัญหาที่น้องๆส่วนใหญ่เรียนนะครับพี่ลองถามน้องหลายคนแล้วว่าน้องที่แบบว่าเป็นรุ่นเด็กหกเจ็ดนะครับหรือว่าน้องที่กำลังขึ้นมหกอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่จะลืมของมสี่กับมห้าแบบความทรงจำแทบแบบลางๆลางๆเหตุผลที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเดี๋ยวพี่อธิบายให้นะ เพราะว่าเนื้อหาที่เราเรียนนะครับ มันเยอะมากอ่าพอมันเยอะแล้วระยะเวลาตรงนี้มันนานครับ มันใช้เวลาใช้ทีนาน ซึ่งทีนานแน่นอนว่ากว่าน้องจะได้ตรงหลังอ่ะข้างหน้าจะละลายหมดแล้ว <laughs> หายหมดแล้วโอเคคำถามคือวิธีแก้ปัญหาตรงนี้ที่ดีที่สุดคือยังไง นั่นก็คือการ เขาเรียกว่าเป็นการตกผลึกหรือว่าการขมวดปมภาษาที่คุณครูเขาชอบใช้กันนะ จริงๆมันก็คือการสรุปน้องๆเอาเนื้อหาตรงนี้มาย่อให้มันเหลือสั้นๆ พอมันสั้นๆเนี่ยน้องก็จะจำง่ายขึ้นถูกป่ะ จะจำเป็นก้อนๆในทางในทางสายการแพทย์นะครับ หมอทันตเภสัชเขาจะเรียกเขาจะเรียกเทคนิคนี้ว่าการสรุปแบบ one page น้องๆอืม P A G E อ่า หมายความว่าไงหมายความว่าเนื้อหาที่เขาเรียนทุกอย่างครับเขาจะเอามาสรุปลงในหนึ่งหน้า เอ สี่ ประมาณนั้น แต่ว่าจริงๆก็คืออาจจะหน้า เอ สี่ เดียวไม่พอ อาจจะใช้ เอ สี่ น้อยที่สุดอะประมาณนั้นนะครับ ประมาณ แต่ส่วนใหญ่ก็คือพยายามทำให้เสร็จภายในหนึ่งหน้า เอ สี่ นะมันจะช่วยได้เยอะเวลาเรามาทวนก็ทวนได้ตรงนี้นะครับ แต่ว่า แน่นอนว่าเนื้อหามันเยอะน้องๆก็คือ หน้า เอ สี่ อะแรกๆอะมันพอหลังๆมันไม่พอ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรก็คือใช้แบบจำนวน เอ สี่ ให้น้อยหน้าที่สุดนะครับ เพื่อที่เราจะได้ทบทวนได้ง่ายๆอ่ะเพราะนั้นก็มันก็จะต้องทำสรุปนั่นเองอ่ะปัญหาที่สามนะครับ น้องๆเป็นไหมที่แบบว่าเราจะอ่านหนังสือแล้วเดี๋ยวก็ขอซีรีส์นิดนึงขอแบบ ขอเที่ยวเล่นขอเล่นเกมก่อนเลยขอเล่นก่อนได้ไหมอ่ะแพ้ใจตัวเองนะครับ ก็คือวินัยเราอาจจะยังไม่ดีพอประมาณนั้นเป็นไหมเป็น <laughs> พี่ก็เป็นโอเคนะ ก็คืออย่างแรกคือขอดูหนังก่อนขอเล่นเกมก่อนไปไปมาๆก็คือ ขออ่านพรุ่งนี้เลยละกันประมาณนั้นกลายเป็นพฤติกรรมผัดวันประกันพรุ่งนะครับ ประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็คืออันนี้จะเป็นวิธีการแก้ในเรื่องของทำไงที่เราจะทำให้เราไม่ขี้เกียจหรือเรามีอ่านหนังสือได้สม่ำเสมอครับ อันนี้จริงๆอ่ะโหมันเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ หมายความว่าน้องเคยสงสัยไหมทำไมเพื่อนบางคนแบบทำไมอ่านตลอดเวลาทำไมเราเดี๋ยวอ่านอ่านแล้วเราก็รู้สึกเหนื่อยโอเค พี่บอกเลยแล้วเคล็ดลับมันอยู่ที่ตรงนี้ครับเขาเรียกว่าแรงจูงใจครับ อ่าแรงจูงใจหรือว่าแรงบันดาลใจนั่นเองของน้องแต่ละคนไม่มีไม่เท่ากันถูกไหมน้องบางคนอยากเป็นมากเขาก็จะอ่านเยอะหน่อยประมาณนั้นอือเพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านเยอะหน่อยมีแรงจูงใจ แน่นอนว่าแรงบันดาลใจหรือแรงจูงใจเนี่ยต่อไปมันก็จะแผ่วลงแผ่วลงแผ่วลงแล้วน้องก็ต้องเติมไฟใหม่เรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ย ของพี่ก็พยายามทำคลิปแรงบันดาลใจหรือแรงจูงใจหรือว่าเติมไฟให้น้องๆอ่ะ เรื่อยๆนะครับประมาณนั้นเพื่อให้แบบว่าน้องๆเนี่ยมีแรงในการอ่านหนังสือมากยิ่งขึ้น ปกติน้องที่เรียนกับพี่พี่จะชอบเอาชีวิตในรั้วมหาลัยมาเล่าให้น้องๆฟังอ่ะน้องก็จะตื่นตาตื่นใจแล้วก็อยากจะอ่านหนังสือมากยิ่งขึ้นนะเออเช่นเอาหมอคิดยังไงเภสัชคิดยังไงนะครับอ่าเกี่ยวกับในเรื่องของทางการสายการแพทย์ ปกติที่พี่ชอบเล่นก็คือแจกยาหมายความว่าไง ยาตัวนี้ใช้ทำอะไรครับ ยาตัวนี้ ใช้ในการรักษาอะไร แล้วยาตัวนี้ในร้านยาเนี่ยน้องจะเปรียบเทียบได้ยังไงเงี้ยประมาณนั้นก็จะเอามาเล่าให้น้องๆฟังน้องๆก็จะรู้สึกตื่นตาตื่นใจแล้วก็เออเหมือนกับเป็นการเติมแรงบันดาลใจในการอ่านมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เอาละอันสุดท้ายนะครับ เนื่องจากเรานั้น มีพฤติกรรมในเรื่องของการผัดวันประกันพรุ่งหรือว่าไม่รู้จะอ่านอะไรดีหรืออะไรท้ายที่สุดแล้วน้องๆมันจะทำให้เกิดตรงนี้ครับพี่เจอทุกปี อ่านไม่ทันทำไงดีอะ ประมาณนั้นส่วนใหญ่จะเริ่มเป็นตอนม หกเทอมสองตอนม หกเทอมหนึ่งไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกครับเวลามันเหลือเยอะม หกเทอมสองโดยเฉพาะประมาณสักเดือนมกรา หมายความว่าไงหมายความว่าอันนี้คือม หกใช่ไหมครับ อ่าไปจนถึงเดือนธันวาธันวาก็ธันวาก็เริ่มแบบใจตุ้มๆต่อมๆแล้วโอเคส่วนใหญ่น้องจะทักพี่มาเยอะประมาณต้นเดือนมกราครับ เพราะว่าปกติมันจะสอบเดือนมีนาไง เออเนี่ยแหละจะจะแบบนี้เยอะมากเลย ก็คือเนื้อหายังไม่จบเลยแล้วทำไง ปกติพี่ก็เลยจะต้องมีคอร์สเร่งจบนั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่คอร์สเร่งจบเพื่อให้น้องๆเนี่ยสามารถอ่านทัน แล้วก็เพิ่มโอกาสในการสอบมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ณจุดๆนี้ถูกไหมประมาณนั้น เอาละมาขอเริ่มกันเลยครับ สรุปสี่ปัญหาของน้องๆที่บอกว่าน้องๆจะสอบเข้าสายการแพทย์นะครับอ่าฮะจะเจอเยอะนะครับ หรือแม้กระทั่งน้องๆที่สอบเข้าคณะอื่นก็แล้ว แต่ก็ต้องเจออยู่แล้วล่ะ มันจะเป็นปัญหาแบบเป็นปัญหาพื้นฐาน อ่านตรงไหนดีจำอะไรนะครับจำไม่ได้ได้หน้าลืมหลังนะครับ แล้วก็ขอเล่นก่อนได้ไหม แล้วก็แพ้ใจตัวเองนะครับ อันนี้ก็คือชนะใจตัวเองไม่ได้ อ่าแล้วก็ท้ายที่สุดสามอันนี้ครับ มันจะรวมกันกลายเป็นอันนี้ก็คืออ่านไม่ทันทำไงดี โอเคอ่ะขอเริ่มจากไอ้ตัวนี้ก่อนเลยครับ อ่ะก็คือพี่มีคลิปแยกก่อนเลยนะ เพราะว่ามันเป็นซีรีส์ใหญ่นะตรงนี้ โอเคนี่ก็คือคลิปนี้ครับ จะเอาชนะความคิดอย่างไรอ่ะทำไมเพื่อนบางคนอ่านตลอดเวลาเลยอ่ะแล้วเราทำไมเราถึงแบบไม่อ่านตลอดเวลาแบบเพื่อนๆ จริงๆมันจะมีสามเคล็ดลับอยู่นะครับน้องๆ ถ้าน้องๆไปรู้แล้วน้องๆก็อาจจะทำให้ขยันมากขึ้นก็ได้ อธิบายแล้วในคลิปนี้น้องๆไปหาดูได้นะครับ อยู่ใน YouTube ของพี่นั่นเองขี้เกียจอ่านจังเลยทำยังไงดีนะครับโอเคนะจริงๆมันมีสามอันอ่ะแอบ spoil หน่อยไหมโอเคสามอันอันแรกก็คือจะเป็น fun เอ่อ future map แล้วก็ fear นะครับประมาณนี้ไปดูได้มันเป็นเทคละเอ่อเคล็ดลับโอเค เอาละแน่นอนขอเริ่มจากคอร์สติวฟรีพี่นัทก่อนเลยนะครับคอร์สติวฟรีของพี่นัทนั้นมีอะไรบ้างปกติน้องๆสามารถดูได้อยู่ใน YouTube อยู่แล้วนะโอเคนะสังเกตได้จากเข้าไปใน playlist อะครับแล้วมันก็จะมีพี่ใส่เป็นจุดเขียวๆไว้จุดเขียวๆคือคอร์สติวฟรีนะครับประมาณนั้นก็คือเป็นคอร์สเนื้อหาคอร์สเรียนคอร์สติวฟรีไปเลื่อนๆดูได้มีเพียบเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินก็คือจะเป็นพวกคอร์สกลยุทธ์กับพวกแรงบันดาลใจเทคนิคอะไรประมาณนั้นอะประมาณนั้นส่วนใหญ่น้องๆก็จะชอบไอ้สีน้ำเงินเยอะนะก็คือดูแบบซึมซับแรงบันดาลใจอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นอ่ะคอร์สติวฟรีเน้นเข้าหมอเภสัชโดยเฉพาะนะครับ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวพี่จะมี ตัวอย่างเคสน้องนิดนึงนะครับที่แบบน้องที่สอบเป็นเด็กหกหกที่สอบไปแล้ว แล้วก็ ผสมผสมกันนะก็คือเรียนคอร์สติวฟรีด้วยของพี่ด้วย แล้วก็น้องก็ลงคอร์สเรียนพิเศษด้วยนะครับประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าคอร์สติวฟรีของพี่มันช่วยได้เยอะขนาดไหน แล้วไอ้พวกคอร์สแรงบันดาลใจช่วยเยอะขนาดไหนอ่ะไปดูกันก่อนนะครับ
โอเคครับมาเรามาเยี่ยมน้องๆหลังจากที่สอบเสร็จแล้วนะประกาศผลแล้วโอเคเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็โดยสรุปแล้วนะคือพี่อ่านอ่าอ่านรีวิวน้องๆคร่าวๆนะครับก็คือมีทั้งที่น้องที่แบบได้หกสิบขึ้นหลายคนเหมือนกันนะแล้วก็น้องๆที่แบบอีกนิดเดียวอ่ะแบบห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดก็เยอะเหมือนกันแล้วก็มีทั้งน้องๆที่แบบว่าอ่าได้ต่ำกว่าห้าสิบห้ามีเหมือนกันนะครับก็น้องๆก็รู้สึกน้องๆที่ได้คะแนนน้อยเนี่ยคือรู้ตัวเองเลยว่าเออฝึกโจทย์น้อยเกินไปนะครับที่น้องๆมาบอกพี่นะแล้วก็น้องๆก็มา ขอคำแนะนำในเรื่องของการเตรียมตัวสอบใหม่ประมาณนั้นโอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวพี่ขอลองดูไอ้น้องๆที่แบบว่าได้คะแนนแบบเยอะก่อนแล้วกันนะอ่ะอันนี้น้องเพิ่งทักมาเลย ไหนดูซิไหนดูซิไหนดูซิโอเคโอเค เอาละครับก็ขอบคุณสำหรับคลิปติวฟรีนะครับผมได้หกสิบสามอ่ะโอเคได้ลงหกสิบเอาเอาโอเค อันนี้พี่คุยกับน้องไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ต้องไงต่อครับโอเคอ๋อน้องเขาต้องการฮันตะมหิดล โอเคครับอือฮึ แล้วก็ขอบคุณพี่มากๆนะครับถ้าไม่ได้คลิปกำลังใจจากพี่ เนี่ยไม่ติดแล้วครับ <laughs> ไม่ติดแล้วครับ โอเค ก็คือน่าจะไม่หลุดน้องๆหกสิบสามน่าจะไม่หลุดนะครับทันตะนะครับ แต่มหิดลหรือเปล่า พี่ไม่แน่ใจนะว่าคะแนนมันจะขึ้นหรือเปล่านะ โอเค ท้องได้หกสิบสามกว่า A-Level รวมสี่สิบสามอือฮึแล้วก็ TPAT หนึ่งได้ยี่สิบเฮ้ย TPAT หนึ่งได้ยี่สิบเลยเหรอ แรมนะครับ แล้วก็โอ้โห เดี๋ยวนี้มันประกาศอย่างนี้เลยน้องๆก็คือใครที่แบบว่า A-Level ไม่ไม่ต่ำกว่าสามสิบมันจะเขียนว่าไม่ผ่านเลยเหรอ อันนี้น้องคนนี้ผ่านนะครับ โอเค เอาละอ่ะ โดยประมาณนี้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวเอ่อตัดเข้าไปในเรื่องของการแนะนำตัวในเรื่องของการเตรียมตัวสอบเลยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวพี่รวบรวมไอเดียแล้วก็เทคนิคของน้องๆแต่ละคนนะ แต่ส่วนใหญ่น้องๆก็คือทำตามเทคนิคของพี่อ่ะก็คือจบเนื้อหาเร็วแล้วก็ลุยโจทย์ไวนะครับ โอเค อันนี้นะ เดี๋ยวพี่ก็ <laughs> รบกวนขอให้น้องเขียนรีวิวให้หน่อยครับ ให้น้องเขียนรีวิวให้หน่อยครับ ให้หน่อยครับ โอเค เออเนี่ยน้องๆเห็นไหมคือ น้องคนนี้ก็คือลงคอร์สของพี่เปล่าพี่ไม่แน่ใจ หรือว่าเออลงคอร์สเหมือนกันนะรู้สึก โอเค ก็มีลงคอร์สเหมือนกัน โอเค อ่า แล้วก็คลิปติวฟรีของพี่นะครับ ที่แจกฟรีนะน้องๆแปดสิบกว่าชั่วโมง ไปกกดูได้นะ มันช่วยได้จริงๆนะเนี่ย ก็มีคลิปทั้งกำลังใจอะไรอย่างนี้ด้วย โอเค อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราตัดเข้าในส่วนในเรื่องของเนื้อหาว่าทำยังไง วางแผนยังไงสำหรับเด็กรุ่นหกเจ็ดเป็นต้นไปนะครับ อ่า ประมาณนั้น โอเคเคครับ ได้ครับ อ่า ได้ได้ได้โอเคจ้ะ เดี๋ยวพี่มีแบบฟอร์มให้ครับ <laughs> พี่มีแบบฟอร์มให้จ้า ฟอร์มให้ครับ โอเค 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 เอาละเอาละโอเค อ่ะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราตัดเข้าสู่เนื้อหาเลยแล้วกัน
เป็นไงครับ หลังจากที่ดูมาแล้วเป็นไง น้องเอิร์ธว่าไง ใช่ ก็คือคลิปติวฟรี แล้วก็พวกแรงบันดาลใจอย่างเงี้ยครับ ค่อนข้างจะสำคัญเนอะประมาณนั้น โอเค แล้วก็ไปตามดูให้หมดนะครับ น้องๆช่วยได้เยอะนะครับ ในเรื่องของคอร์สติวฟรีช่วยให้น้องๆสอบติดหมอเภสัชได้จริงๆ เอาล่ะ แน่นอนว่าคอร์สพวกนี้เนี่ยน้องๆ มันจะอยู่ใน YouTube อยู่แล้วใช่ไหมครับ น้องๆสามารถดูได้นั่นเองนะครับ เยอะไหมก็เยอะนะ ยี่สิบ กว่าคอร์ส จริงๆมันมีมากกว่า ยี่สิบ แล้วปัจจุบันนะครับ โอเคนะ อ่ะ แต่แน่นอนว่าการที่น้องดูเองเรียนคนเดียวนั้นมันอาจจะแบบไม่ได้มีแรงจูงใจมากพอ ดังนั้นพี่เลยต้องมีโครงการตัวนี้น้องๆ นี่ก็น้องเป็นหมอเภสัชครับ ซึ่งตรงนี้เป็นครั้งที่ห้าแล้วนะ โอเคนะ โอเค อันนี้คือเป็นครั้งที่ห้า ปัจจุบันเป็นครั้งที่หกแล้วน้องๆ อ่า นี่คือครั้งที่ห้า ก็คือจะเป็น ยี่สิบ คอร์สตรงนี้แหละ ซึ่งน้องๆก็จะดูได้ มันจะอยู่ใน YouTube แล้วครับ ประมาณนั้น คำถามคือแล้วไอ้โครงการนี้มันยังไงเหรอครับพี่ ปกติพวกนี้มันก็ดูได้อยู่ใน ดู ดูได้ฟรีอยู่ใน YouTube เราใช่ไหม ตอบใช่ครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นโครงการที่แบบว่าเน้นในเรื่องของการเอาไอ้ตัวคอร์สติวฟรีที่อยู่ใน YouTube ของพี่เนี่ยแหละ มาทำเป็น story นะครับ หมายความว่าจะทำเป็นตารางเลยว่าวันนี้เรียนอะไรเรียนอะไรอะไร แล้วน้องที่ลงโครงการเนี่ยก็คือเรียนตามทำสรุปเรียนตามทำสรุปนะครับ ถูกไหมอ่ะฮะ เพราะว่าการที่น้องทำสรุปเนี่ยมันจะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของได้หน้าลืมหลังหรือว่าอ่านแล้ว อ่านแล้วลืมนั่นเองก็คือแก้ปัญหาสี่ปัญหาที่พี่พูดไปในเริ่มแรกนะครับประมาณนั้นแล้วน้องก็จะได้แก้ปัญหาที่หนึ่งด้วยก็คือไม่รู้จะอ่านอะไรก็คือพี่จะโฟกัสเนื้อหาให้ทุกอย่างแล้วประมาณนั้นก็คือจำของพี่ไปก่อนเลยนะครับก็จะช่วยบวกกับที่น้องเรียนที่โรงเรียนหรือน้องเรียนที่พิเศษก็คือจะช่วยให้น้องๆเนี่ยทำได้ดียิ่งขึ้นหรือว่าน้องๆที่แบบไม่ได้เรียนพิเศษเลยก็คือดูของพี่อย่างเดียวก็คือช่วยน้องได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับประมาณนี้โอเคจริงๆพี่เปิดมา หลายครั้งแล้วล่ะอันนี้อันนี้เป็นของล่าสุดจะเป็นของครั้งที่ห้านะแต่ปัจจุบันเดี๋ยวจะเป็นของครั้งที่หกนะครับซึ่งแน่นอนว่าในโครงการของพี่อ่ะมันจะมีตารางเรียนใช่ไหมมันจะแบ่งตารางเรียนเป็นสองอันก็คืออันแรกเป็นรายวันรายวันสำหรับน้องปิดเทอมนะครับก็คือเรียนแม่งทุกวันเลย อ่าวันนี้เรียนบทวันนี้เรียนคอร์สนี้วันต่อไปเรียนคอร์สนี้นะครับซึ่งแน่นอนว่าเวลาน้องเรียนในแต่ละรายวันนะครับก็คือน้องจะได้หนึ่งคลิปนะแล้วก็ดูดูให้จบแล้วก็ทำสรุปทำสรุปจริงๆก็คือแค่จดตามที่น้องเรียนตามคลิปก็เป็นสรุปแล้วครับประมาณนั้นใช่แล้วก็ส่งให้พี่ในไลน์นั่นเองนะครับ ประมาณนั้นโอเคนะครับส่วนถ้าเป็นเปิดเทอมพี่จะให้เป็นรายสัปดาห์นะครับหมายความว่าสัปดาห์นี้น้องควรดูคลิปนี้ให้จบประมาณนั้นเพราะว่าจะต้องแบ่งเวลาเพราะว่าเวลาน้องเรียนที่โรงเรียนด้วยนั่นเองก็จะมีอยู่สองเวอร์ชันนั่นเองนะครับดังนั้นหนึ่งปีจะเปิดแค่สองรอบเท่านั้นก็คือรอบปิดเทอมกับรอบเปิดเทอม นะครับประมาณนี้อ่ะอันนี้แน่นอนก็คือจะเป็นรูปหน้าปกของตารางเรียนนั้นน้องๆเอาละอันนี้สรุปเป็นยังไงครับอันนี้คือจะเป็นสรุปของน้องๆที่ลงโครงการไปเห็นปะ อ่ะอย่างเช่นคลิปนี้เนี่ยอันนี้มันเป็นคอร์สติวฟรีน้องหาได้ดูใน YouTube เอ่อต่อไม้ท่อเนี่ย น้องๆที่ลงเขาก็จะทำสรุปครับ อืมนี่เป็นไงสวยงาม อันนี้เป็นตัวอย่างของสรุปน้องบางคนนะ จริงๆน้องอ่ะทำสรุปหลายคนแล้วก็พี่ก็สุ่มเอามา บางคนแล้วกันเห็นไหม อันนี้ระบบประสาทครับเขาก็จะทำสรุปของเขาแล้วพวกนี้เนี่ยน้องๆก็จะเอาไปทบทวนตอนใกล้สอบ เขาจะช่วยตัดปัญหาบทนี้ไปได้เลยทั้งบทหนึ่งประมาณนั้นแล้วถ้าทำทุกบททุกบททุกบทเข้าแน่นอนนึกภาพเลยก็คือลดโอกาสในการลืมครับต่อให้ลืมสอบก็สามารถกลับมาทบทวนได้อย่างรวดเร็วนะครับประมาณนี้โอเคนะอ่ะอันนี้ก็คือตีโกนเห็นป่ะตีโกนเนื้อหาเยอะหน่อยเห็นป่ะก็คืออยู่ในคลิปนี้ใช่ไหมครับน้องๆเขาก็ทำสรุปมาประมาณนี้โอเคอ่ะอันนี้คือจำนวนจริงเห็นไหม น้องๆหลายคนก็คือเวลาทำเนี่ยก็จะต้องเขียนชื่อไว้ด้วยนะครับว่าชื่อน้องอะไรอยากเข้าคณะอะไรหรือว่ามาจากห้องอะไรหรือว่ารหัสอะไรประมาณนั้นนะแล้วแต่ว่าในแต่ละรอบที่พี่บอกว่าจะต้องใส่อะไรบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็คือใส่ชื่อเล่นน้องๆครับจะได้รู้ว่าเอ่อใครเป็นคนทำนะประมาณนั้นโอเคนะทำไมต้องใส่ชื่อเล่นเพราะว่าไอ้สรุปตรงนี้แน่นอนว่าคนที่ลงโครงการไม่ได้มีแค่น้องคนนี้คนเดียวหรือว่ามันมีแบบเป็นร้อยๆ <laughs> น้องสามารถไปอ่านสรุปของเพื่อนได้ด้วยนะครับดังนั้นไอ้เรื่องของไอ้ยกตัวอย่างเช่นจำนวนจริงอย่างเงี้ยน้องทำสรุปของน้องใช่ไหมแน่นอนว่าเพื่อนก็ต้องทำสรุปของเพื่อนน้องก็สามารถไปอ่านของเพื่อนที่แบบทำสวยๆได้ประมาณนั้นมันก็เหมือนกับเป็นการน้องอ่านย้ำย้ำย้ำหลายๆรอบครับคือเรื่องเดียวคืออ่านเรื่องจำนวนจริงเรื่องเดียวแต่ว่ามันไม่ไม่เหมือนกันไงเพราะว่าน้องไปอ่านของสรุปของเพื่อนอีกคนแล้วไปอ่านของสรุปของเพื่อนอีกคนก็คือจะแน่นอนคือมันลืมยากแน่นอนนะครับเพราะว่าเหมือนกับน้องอ่านทบทวนหลายๆรอบ ในเนื้อหาที่มันคล้ายกันแต่ว่าอ่านไม่เหมือนกันอะงงไหมเนี่ย ก็คือเออนั่นแหละก็คือสรุปไม่เหมือนกันแต่ว่าเนื้อหาภายในมันจะเหมือนกันมันก็เหมือนกับเป็นการน้องทบทวนหลายๆรอบอันนี้เป็นไอเดียของพี่ที่พี่สร้างโครงการนี้ขึ้นมาซึ่งก็น้องก็ชอบชอบกันเยอะนะครับอันนี้เป็นคณะเคมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นบทที่เป็นตัวทำคะแนนอยู่แล้วนะอย่างเช่นต้องแม่นอย่างเงี้ยครับแล้วก็บทที่แบบถ้าน้องอ่านเองเนี่ยใช้เวลานานประมาณนี้นะครับอ่าอันนี้ก็คือเป็น ฟิสิกส์ตัวร้ายอือฮึ อ่ะซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นการเคลื่อนที่แนวดิ่งนะครับประมาณนั้นโอเคนะก็คือจะมีอยู่ใน ยี่สิบ คอร์สแหละประมาณนั้นอ่านี่แนวโยนวัตถุแนวบอลลูนอะไรพวกนี้ปกติพี่จะชอบให้น้องเรียนไอ้ตรงนี้ก่อนนะ การเคลื่อนที่แนวดิ่งเพราะว่ามันเชื่อมโยงต่อในเรื่องของ projectile อะไรได้ประมาณนั้นนะครับโอเคอ่ะการส่งงานเป็นยังไงก็ง่ายๆเลยครับน้องๆน้องๆทำเสร็จแล้วน้องก็แค่ถ่ายรูปอ่าก็แค่ถ่ายรูปส่งงานมาประมาณนั้นถ่ายรูปส่งมาแล้วก็พี่จะถามว่าน้องชื่ออะไรครับแล้วก็เออพอได้เรียนเป็นยังไงบ้างก็จะถามนะอันนี้คือเป็นตัวอย่างนะก็คือส่งไปในไลน์กลุ่มกันเลยก็ได้นะครับหรือว่าถ้าน้องคนไหนอายก็ส่งแยกเป็นไลน์ของพี่ก็ได้ก็คืออยากเออพี่จะบอกอ่ะมันจะมีไลน์กลุ่มแล้วก็ไลน์แยกปกติก็คืออยากให้น้องส่งในไลน์กลุ่มมาแหละประมาณนั้นเหมือนกับเฮ้ยฉันทำงานแล้วนะอะไรประมาณนั้นน้องบางคนอายมากก็คือไม่กล้าส่งในไลน์กลุ่มก็คือมันส่งแยกเป็นไลน์ของพี่ก็ได้นะครับประมาณนั้นแล้วพี่ก็จะรวบรวมของน้องๆแต่ละคนเนี่ยเดี๋ยวก็รวมเป็นอยู่ใน Google Drive แล้วก็ส่งให้น้องเนี่ย อ่านทบทวนตอนใกล้สอบนะครับอันนี้เป็นไอเดียนะประมาณนั้น เนี่ยเป็นไงบ้างครับ ก็หลายคนนะจริงๆเนี่ยอันนี้เห็นไหมน้องเขาก็ส่งงานกัน โอ้โห แบบ หยุดหยุดอ่านได้นะครับพี่พี่ไปเร็วนะนิดนึงเดี๋ยวคลิปยาวโอเคนะสิบเอ็ดสิบสองสิบสามโอเคเนี่ยเพียบเลยนะครับโอเคน้องๆสนใจโครงการนี้เยอะไหมในรอบๆที่พี่เคยเปิดมาน้องๆลองดูโคตรเยอะ <laughs> เยอะมากสิบสี่น้องสนใจเยอะตอนแรกพี่กะจะรับแค่สามสิบคนน้องๆแต่ดูน้องๆสมัครดิ บ้าเลยโอเคเดี๋ยวอธิบายนิดนึงครับห้อง M คืออะไรห้อง M ย่อมาจาก Medicine นะที่แปลว่าห้องที่น้องที่อยากได้หมอนะครับตอนแรกพี่อยากจะเปิดห้อง เอ็ม หนึ่ง ห้องเดียวใช่ป่ะแล้วหลังจากนั้นไม่พอต้องมาเปิด เอ็ม หนึ่ง แบบเพิ่มเป็นสิบสองคนก็คือรวมเป็น ยี่สิบสามคนประมาณเนี้ยเออประมาณนั้นแล้วก็เปิดห้อง เอ็ม สอง เอ็ม สอง คือห้องแพทย์ห้องที่สองนะครับประมาณนั้นโอเคก็คือแบบซอยเพื่อให้ดูแลน้องได้ทั่วถึงขึ้นเนี่ยต้องเปิดเยอะเลยโอเคแล้วก็เอ่อสีฟ้าๆคืออะไรสีฟ้าๆคือน้องที่ทำ น้องที่ทำสรุปสวยครับได้รางวัลในในในครั้งนั้นๆอ่าประมาณนั้นคือทำสรุปสวยก็คือจะให้เพื่อนๆเนี่ยไปดูสรุปของน้องน้องฟ้านั่นเองครับห้อง P ก็คือห้องของเภสัชนะย่อมา pharmacy นะ pharmacist เอ่อ pharmacist คือเภสัช pharmacy ก็คือคณะเภสัชนะครับเป็นวิชาชีพเภสัชเนี่ยก็คือจะน้องที่สนใจเข้าเภสัชก็เยอะเหมือนกันเห็นไหม พี หนึ่ง พี สอง ถึง พี หก โอเคนะครับห้อง D คือห้องทันตะนะประมาณนั้นอืม ห้อง V คือห้องสัตวแพทย์ห้อง A ก็คือห้องพวกเทคนิคการแพทย์พยาบาลหรืออะไรต่างๆนะครับเขาเรียกว่าเป็นอะไร health science แล้วกันก็คือเป็นห้องสายการแพทย์อื่นๆนั่นเองนะครับก็จุดเด่นก็คือน้องสามารถอ่านสรุปของเพื่อนได้เนี่ยอันนี้คือสิ่งที่น้องๆชอบนะครับ ประมาณนี้โอเคเอาล่ะรีวิวจากโครงการของน้องๆนะครับที่แบบพี่ตั้งโครงการปั้นน้องเป็นหมอเภสัชครั้งที่ห้าอันนี้คือเปิดไปแล้วนะประมาณนั้นอ่ะโอเคพี่ขอเซ็นเซอร์หน้าน้องนิดนึงนะครับประมาณนั้นอ่ะน้องๆอันนี้คือเป็นสิ่งที่น้องรีวิวให้พี่นะประมาณนั้นก็แน่นอนว่าใครที่ส่งงานครบก็พี่ก็จะแจกไอ้ตรงนี้ให้ด้วยนะครับคล้ายๆเกียรติบัตรแหละประมาณนั้นเพื่อที่แบบว่าเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็พี่ก็จะอวยพรว่าขอให้น้องสอบติดอะไรประมาณนั้นซึ่งในที่นี้ก็มีติดจริงน้องๆก็คือ ติดแพทย์ติดเภสัชนะครับประมาณนี้อือฮึ เอาละอันนี้คือตัวอย่างคร่าวๆแล้วกันจริงๆมีเยอะมากนะแต่ว่าพี่ยกตัวอย่างมาให้ดูแค่ เบื้องต้นแล้วกันนะครับประมาณนี้เห็นปะก็คือมีโครงการเป็นเกียรติบัตรนั่นเองเอาละมา ปัจจุบันเป็นยังไงครับปัจจุบันโครงการปั้นน้องเป็นหมอเภสัชก็ยังคงต้องเปิดอยู่น้องๆเพราะว่ามันช่วยน้องได้เยอะนั่นเองนะครับอ่ะ อ่าก่อนหน้านั้นก็คือจะเป็นครั้งที่ห้าใช่ไหมปัจจุบันจะเป็นครั้งที่หกน้องๆ ครั้งที่หกแตกต่างจากครั้งที่ห้าไหม ไม่เยอะมากครับประมาณนั้นโอเคนะครั้งที่หกเนี่ยพี่จะให้น้องเลือกเลยครับว่าน้องจะลงแบบไหนนะครับก็คือสมมติว่าอ่ะมันจะลงได้หลายเวอร์ชันอย่างแรกเลยก็คือสมมติถ้าน้องๆที่แบบไม่ได้ไม่ได้จะลงโครงการนี้น้องสามารถไปดูคลิปติวฟรีของพี่ได้เลยนะครับ ใน YouTube ก็คือเป็นแบบอิสระได้เลย ดูได้เองแค่ทักมารับตรงนี้ได้ฟรีครับย้ำว่าฟรีนะก็คือไม่ต้องอะไรแล้วก็คือรับปุ๊บได้ฟรีก็คือในนี้มันจะมี มันจะมีตารางเรียนอยู่ครับน้องสามารถรับตรงนี้ได้ฟรีเลยนะฮะสำหรับน้องๆที่แบบว่า ไม่ได้จะลงโครงการแบบไม่ได้ลงโครงการแบบจริงจังนะแบบว่าขอเรียนตามคลิปของพี่เองโดยอิสระโดยอิสระก็คือสามารถ ทั้งมาขออีบุ๊กตัวนี้ได้เลยครับมันจะเป็นตารางเรียนนะฮะสำหรับน้องๆที่ลงโครงการ น้องๆที่ลงโครงการก็จะเลือกได้ครับว่าจะส่งสรุปหรือว่าไม่ส่งสรุปนะครับน้องๆที่ลงโครงการเนี่ยจะได้เข้ากลุ่ม ไลน์ นะครับกลุ่ม ไลน์ Open Chat ซึ่งในกลุ่ม ไลน์ Open Chat พี่จะส่งไอ้ตัวไอ้นี่ให้ครับแบบว่าสัปดาห์นี้หรือว่าวันนี้จะต้องเรียนบทอะไรก็จะส่งให้ส่งให้ส่งให้แล้วน้องก็เลือกได้ว่าจะส่งสรุปหรือไม่ส่งสรุปนะครับแต่ว่าถ้าน้องที่อยากได้จริงๆก็แนะนำว่าส่งสรุปดีกว่านะประมาณนั้นเพราะว่า น้องที่ส่งสรุปอะถึงจะมีสิทธิ์ที่จะอ่าน อ่านสรุปของเพื่อนได้นะโอเคป่ะนั่นหมายความว่าน้องคนไหนที่ส่งสรุปอะครับพี่ถึงจะส่งไอ้สรุปของที่เพื่อนๆและคนอื่นๆนะสรุปให้ส่งให้เพื่อเป็นการไม่เอาเปรียบเพื่อนคนอื่นหรือว่าเพราะว่าถ้าน้องไม่ส่งสรุปแล้วน้องจะไปอ่านสรุปของเพื่อนคนอื่นมันก็แลดูเอาเปรียบเพื่อนที่ทำสรุปอย่างนั้นยังไงอย่างนั้นประมาณนั้นเพราะน้องๆที่ไม่ได้ส่งสรุปก็คือก็สามารถทำสรุปเก็บไว้ที่ตัวเองได้ครับประมาณนั้นโอเคนะส่วนน้องที่ส่งสรุปก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะไปอ่านสรุปของเพื่อนคนอื่นได้ด้วยประมาณนี้อ่ะประมาณนี้คร่าวๆประมาณนี้แล้วก็แน่นอนว่ามันฟรีนะครับมันต่างจากโครงการครั้งที่ห้าตรงที่ตอนนี้มันเพิ่มขึ้นเป็นยี่สิบคอร์สกว่าๆใช้คำว่ากว่าๆนะครับมันจะบวกเอ่อบวกความถนัดแพทย์ไปด้วยซึ่ง ก่อนหน้านั้นไม่มี <laughs> ประมาณนั้นโอเคอ่ะอันนี้คือโดยรวมนะน้องๆคนไหนสนใจรายละเอียดจะอยู่ใต้คลิปนะครับอันนี้จะเป็นแจกฟรีนะครับแจกฟรีในยี่สิบคอร์ส
พื้นฐานยี่สิบคอร์สจริงๆมันยี่สิบคอร์สกว่าแหละครับประมาณน้องคนไหนสนใจก็คือรายละเอียดใต้คลิปนะทักมาขอเข้าโครงการได้หรือว่าอ่าขอไอ้ตัวนี้เอาไปเรียนฟรีเองก็ได้ครับอ่าได้อิสระเลยโอเคนะ เอาละต่อมาก็คือเราจะแก้ไขปัญหาไอ้พวกนี้ได้แล้วใช่ไหมครับตอบได้ครับเนี่ยอ่ะตรงไหนจำอะไรได้ก็ตามเก็บยี่สิบคอร์สของพี่ให้หมดนะครับพื้นฐานยี่สิบคอร์สเก็บให้หมดนะจริงๆมันมีมากกว่ายี่สิบคอร์สนะจำไม่ได้ได้นะลืมแล้วก็ทำสรุปไว้ดีครับแก้ปัญหาตรงนี้เห็นว่า ขอเล่นก่อนแน่นอนว่าเป็นการฝึกวินัยอ่ะการที่น้องแบบโดนบังคับให้ส่งงานทุกสัปดาห์เนี่ยทุกวันเสาร์เนี่ยมันก็จะฝึกวินัยให้น้องๆที่ต้องอ่านนั่นเองนะครับดังนั้นน้องๆที่แบบว่าอ่าส่งงานเขาก็จะได้ข้อเปรียบตรงนี้ได้ได้มีข้อได้เปรียบตรงนี้แหละประมาณนั้นนะครับจะส่งงานของพี่ก็ได้หรือว่าจะทำสรุปแล้วก็เก็บไว้อ่านเองก็ได้นะครับได้เหมือนกันอิสระเลยนะโอเคมันก็จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ดีก็คืออ่านไม่ทันก็ช่วยลดปัญหาได้อาจจะไม่ได้แบบหมดปัญหา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอาจจะช่วยลดปัญหาได้ค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งแน่นอนว่าน้องเลือกได้ค่ะว่าจะเรียนฟรีนะครับที่จริงมันเรียนฟรีอยู่แล้วอ่ะเรียนฟรีด้วยตัวเองก็คืออ่าตามดูคลิปใน YouTube เองก็ได้ครับหรือว่าทักมาขอตารางเรียนของพี่ก็ได้ได้ฟรีแล้วก็ไปเรียนเองนะครับหรือจะลงโครงการก็ได้ประมาณนี้ได้หมดนะลงโครงการลงโครงการแล้วก็เลือกได้ว่าจะส่งงานไหมหรือว่าจะไม่ส่งงานก็แล้วแต่น้องๆนะครับแต่น้องๆที่อยากได้ส่วนใหญ่จะส่งงานนะครับโอเคนะส่งงานก็เลือกได้ด้วยว่าจะส่งในกลุ่มไลน์ใหญ่หรือว่าจะส่งแยกน้องบางคนอายแบบว่าส่งแยกให้พี่แบบ ส่งส่งแบบเข้าไลน์พี่โดยเฉพาะก็ได้นะครับประมาณนี้ อิสระนะครับอันนี้คือโครงการของเราโอเคซึ่งแน่นอนว่าในโครงการมันมียี่สิบคอร์สแต่ว่ามันจะมีคอร์สเวอร์ชันที่มันอัปเกรดจากตัวโครงการปั้นน้องเป็นหมอเภสัชนะครับนั่นก็คือคอร์ส อี อาร์ ที่แบบว่าน้องๆหลายคนแบบเฮ้ยพี่ครับคอร์ส อี อาร์ มันมีสี่สิบสองคอร์สปั้นหมอมันมีแค่ยี่สิบเองอ่ะใช่ไอตัวนี้เพิ่มอีกตั้งเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบสองคอร์สซึ่งจะเพิ่มให้น้องๆพร้อมสอบเอนทรานซ์มากยิ่งขึ้นนะครับส่วนใหญ่คอร์ส อี อาร์ เนี่ยจะเน้นในเรื่องของฟิสิกส์นะครับประมาณนั้น เดี๋ยวพี่ค่อยทำคลิปแยกแล้วกันน้องๆเดี๋ยวทำคลิปแยกในเรื่องของคอร์ส อี อาร์ นะครับซึ่งโอกาสมาถึงแล้วน้องๆคอร์สติวฟรีแบบนี้หายากนะครับ ถ้าไม่เริ่มตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มอีกทีเมื่อไหร่แล้วนะไปเริ่มใกล้ๆมันจะเสียเปรียบกับน้องที่เริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับโอเคอ่ะอันนี้คือโดยรวมของคอร์สของพี่ทั้งหมดที่เอ่อพี่ทำเสร็จแล้วนะตอนนี้นะครับเนี่ยคอร์ส อี อาร์ จะเป็นอันนี้น้องๆเนี่ยที่เป็นสี่สิบสองคอร์สเนี่ยอือฮึ ยี่สิบแปดคอร์สส่วนยี่สิบคอร์สตัวเนี้ยมันก็คือโครงการปั้นน้องเป็นหมอเภสัชนะครับใช่แต่ว่าตารางแต่ว่าวันเรียนจะไม่เหมือนกันนะครับถ้าถ้าแบบว่าสั่งเซตคอร์ส อี อาร์ ก็คือจะได้เซตดีทั้งหมดเลยก็คือตารางวันเรียนมันจะไม่เหมือนกันประมาณนั้นพี่ก็เลยจะต้องเออเป็นคอร์ส อี อาร์ level หนึ่งขึ้นมาประมาณนั้นอ่าในคอร์สนี้ก็สำหรับน้องที่สนใจแล้วกันนะก็คือคอนเซปต์เวลาเรียนก็คือคอนเซปต์ที่จะสอบติดก็คือจบเนื้อหาไวถูกไหมครับจบเนื้อหาเร็วลุยโจทย์เยอะดังนั้นคอร์ส อี อาร์ ของพี่มันสามารถจบได้ในสี่สิบห้าวันคือมันเร่งจบอยู่แล้วนะครับประมาณนั้นโอเคแล้วก็ค่อยไปลุยโจทย์นะครับแล้วก็ตัวนี้เสริมคืออังกฤษกับความสามารถแพทย์ก็คือเป็น big set ก็คือ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วแต่นะถ้าน้องๆสนใจก็สั่งแต่ถ้าน้องๆแบบว่าขอโครงการปั้นน้องเป็นหมอเภสัชฟรีก่อนก็ไปลงโครงการปั้นน้องเป็นหมอเภสัชนะครับซึ่งมันก็ฟรีแหละซึ่งส่วนใหญ่ก็คือได้แล้วยี่สิบคอร์สฟรีไปเลยไปเรียนให้ครบนะครับประมาณนั้นช่วยได้เยอะจริงนะ เอาละเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่เกี่ยวน้องๆกลัวผีเรียนหมอได้ไหมอันนี้มันก็เคยมีน้องถามแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวพี่ค่อยทำคลิปแยกทีหลังนะครับมีน้องถามว่าพี่ครับเออผมกลัวผีผมเรียนหมอได้ไหม เออต้องอันนี้น้องๆ อันนี้คือเป็นคำถามที่คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองถามพี่กันเยอะนะครับ ก็คือการเรียนพิเศษเนี่ยมันเรียนได้หลายที่ถูกไหมครับอ่าเรียนตามสถาบันเรียนตามเพจต่างๆๆโอเค มันมีคำถามหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่ถามพี่กันเยอะก็คือ การเรียนพิเศษแบบตัวต่อตัวครับสำหรับเอ่อน้องๆที่แบบสนใจเรียนตัวต่อตัวนะเขาอยากรู้ว่าการเรียนตัวต่อตัวกับพี่หมอที่เป็นพี่ติวเตอร์ที่เป็นที่เรียนคณะแพทย์หรือว่าจบแพทย์หรือว่าเป็นเภสัชหรือจบเภสัชหรือว่าเป็นทันตะหรือจบทันตะหรือว่าเป็นสัตวะจบสัตวะจะช่วยเพิ่มโอกาสในการสอบติดคณะนั้นๆได้ไหมอย่างเช่นน้องอยากเข้าแพทย์น้องเรียนติวเตอร์กับแพทย์เนี่ยหรือว่าเรียนติวเตอร์กับเครือแพทย์อะแบบอยู่ในวงการแพทย์เนี่ยมันมันจะช่วยเพิ่มโอกาสในการติดได้ไหมนะครับประมาณนั้นโอเคได้จริงหรือเออเนี่ยได้จริงหรือ อ่าเห็นแบบมีคนแบบนิยมกันเยอะเยอะเหลือเกินนะครับโอเคอ่าเดี๋ยวพี่จะมาตอบคำถามให้ในคลิปนี้นะครับเร็วๆนี้แล้วกันประมาณนั้น ว่าช่วยได้ไหมมันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับเดี๋ยวพี่บอกเลยว่าการเรียนติวเตอร์ตรงนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียแต่ว่าเลือกที่เหมาะสมกับน้องๆรายละเอียดเดี๋ยวพี่จะมาคุยในคลิปนี้นั่นเอง หมดแล้วเอ้าโอ้โหยังมีอีกเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พวกนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ค่อยบอกแล้วกันนะครับก็จะเป็นคำถามหนึ่ง มันคำถามเยอะจังก็คือน้องก็มีเคยน้องมีถามว่าพี่ครับระหว่างหมอทันตะผมจะเลือกอะไรดีครับเดี๋ยวค่อยอธิบายในคลิปนี้โอ้เพียบเลยเว้ย อ่าหมอแพทย์แพทย์เภสัชแล้วก็แพทย์สัตวะโอเคพอแล้วกันประมาณนี้เดี๋ยวคลิปยาวแค่นี้ก่อนแล้วครับเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวพี่ค่อยทำคลิปเรื่อยๆแล้วกันก็ขอบคุณทุกทุกท่านที่กดติดตามด้วยนะครับประมาณนั้นแล้วก็ผมก็จะอัปเกรดคลิปเรื่อยๆแล้วกันประมาณนี้อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะเพราะว่าผมจะต้องเอ่อทำงานด้วยแล้วก็ทำคลิปช่วยน้องๆด้วยอ่ะวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับเดี๋ยวคลิปยาวยาว